แนวโน้มโควิดวันนี้ถือว่า อาร์ ที พี ซี อาร์ เนี่ยเพิ่มขึ้นจากเมื่อวานเล็กน้อยนะคะแต่ก็ยังอยู่หลักที่เราประมาทไม่ได้ค่ะวันนี้ อาร์ ที พี ซี อาร์ นะคะ เก้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด รายค่ะติดเชื้อในประเทศ เก้าพันหกร้อยเจ็ดสิบ ติดเชื้อจากต่างประเทศ ห้าสิบเอ็ด รายค่ะทำให้ผู้ป่วยสะสมตั้งแต่ หนึ่ง มกราคมอยู่ที่ สองล้านห้าหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยเอ็ด รายค่ะเสียชีวิตนะคะวันนี้ เจ็ด รายลดลงจากเมื่อวานอขออภัยค่ะเสียชีวิตวันนี้ ลดลงจากเมื่อวาน เจ็ด รายวันนี้เป็น เจ็ดสิบเจ็ด รายนะคะหายป่วยค่ะ สองหมื่นหนึ่งร้อยสี่สิบห้า รายหายป่วยสะสม หนึ่งล้านเก้าแสนหกหมื่นห้าพันหกร้อยเก้าสิบเจ็ด รายกำลังรักษาตัวอยู่ตอนนี้นะคะ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รายค่ะ ส่วนผู้ป่วยปอดอักเสบนะคะรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลวันนี้ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบเก้า รายเฉลี่ยจังหวัดละ ยี่สิบสอง รายค่ะอัตราครองเตียงของผู้ป่วยปอดอักเสบร้อยละ ยี่สิบเอ็ดจุดสอง ส่วน เอ ที เค วันนี้นะคะตัวเลขลดลงค่ะ ห้าพันสิบหก รายค่ะวันนี้ถ้าสมมุติว่ารวมสองยอดนะคะก็จะอยู่ที่ประมาณไม่ถึง
ประมาณหมื่นสี่หมื่นสี่พันหกร้อยกว่าคน
หนึ่งหมื่นห้าพันนะใช่ค่ะ
นะครับก็ถือว่าตัวเลขดีขึ้นมากเลยทีเดียวแนวโน้มดีนะครับเปิดประเทศมาแล้วก็โควิดก็ตัวเลขก็ลดลง
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ลดต่ำหมื่นลงมาอย่างรวดเร็วนะ
อืม
มันเคยสูงอยู่ที่ ปลายสัปดาห์ที่แล้วอยู่ที่ประมาณ หมื่นสี่พัน นะจาก หมื่นสี่พัน
ค่ะ
แล้วก็มาต่ำกว่าหมื่นเลยครับ
อืม
นะมาอยู่ที่ เก้าพัน กว่านี่มาสองวันแล้วนะครับ
ก็คือตั้งแต่เดือนพฤษภาคมแต่หนึ่งพฤษภาคมมาเนี่ยต่ำกว่าหมื่นเลยนะค่ะ
ครับ ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีมากๆนะครับ
ค่ะ
ถ้าเราดูเอา เอากราฟแท่งขึ้นมาก่อนได้ไหมครับทีมงานครับ
อืมเห็นแนวโน้ม
กราฟแท่งนี้จะทำให้เราได้เห็นตัวเลขนะครับของผู้ที่ติดเชื้อเนี่ยคุณผู้ชมนะ เมื่อวานนี้ เก้าพันสามร้อยสามสิบเอ็ด นะครับ แล้วก็วันนี้ เก้าพัน เท่าไหร่นะ
วันนี้ เก้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด ค่ะ
อืม
เพิ่มขึ้นมา สามร้อยเก้าสิบอืม
เพิ่มมานิดหนึ่งนะเพิ่มมานิดหนึ่งแต่ก็ต่ำกว่าหมื่นอยู่นะครับเพราะฉะนั้นดูจากเส้นกราฟตรงนี้ก็
ค่ะ
เริ่มลงลงลดลงมานะครับเป็นสัญญาณที่ดี ไปดูตัวเลขของโลกหน่อยนะครับตอนนี้ห้าร้อยสิบสามล้านนะครับเสียชีวิตหกล้านสองแสนกว่าคนนะครับแล้วก็ทั้งโลกเนี่ยเมื่อวานรายงานเช้าวันนี้นะครับติดเชื้อทั้งโลกแค่ สองแสน กว่ารายเท่านั้นเอง
ค่ะ
สหรัฐอเมริกาติดเชื้อใหม่ สองหมื่น สองหมื่นสองพัน นะครับผมเอาตัวเลขโดยประมาณนะครับ แล้วก็เยอรมนี สองหมื่นห้าร้อยเก้าสิบห้า แล้วก็มาเกาหลีใต้ สองหมื่นแปดสิบสี่ รายนะครับอิตาลี หนึ่งหมื่นแปดพันแป ร้อยเก้าสิบหก นะครับแล้วก็มาญี่ปุ่น สองหมื่นห้าพันสี่ร้อยยี่สิบห้า แล้วก็มาออสเตรเลีย สามหมื่นหนึ่งพันแปดสิบสี่ นะครับประเทศไทย เก้าพันสามร้อยสามสิบเอ็ด นี่คือตัวเลขเมื่อวาน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตัวเลขทั้งโลกนะครับที่ตัวเลขรายงานเมื่อวานนี้อันดับต้นๆนะครับหนึ่งถึงยี่สิบห้าเนี่ยที่ติดเชื้อกันทั้งโลก สองแสนสามหมื่นสามพันแปดร้อยสิบ รายเนี่ยนะ แล้วก็ประเทศที่มีการติดเชื้อสูงที่สุดก็คือประเทศออสเตรเลีย
ใช่ค่ะ
สามหมื่นหนึ่งพันแปดสิบสี่ ราย
อืม
นะครับนอกนั้นก็ลดลงมามากทีเดียวนะครับ
ค่ะ
อ่าก็เป็นสัญญาณที่ดีทั้งโลกนะครับเป็นเหมือนกันทั้งโลกนะตอนนี้นะ
ค่ะ
อืม
ก็ให้คุณผู้ชมได้เห็นเป็นข้อมูลเนาะ แล้วก็จากตัวเลขเมื่อวานนะพี่ถนอมที่บอกว่าเสียชีวิตเดี๋ยวไปดูข้อมูลของเมื่อวานให้เห็นเป็นภาพ
ครับ ครับ
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมตัวเลขที่เฉลี่ยออกมาก็คือถ้าสมมุติว่าเป็นภาพรวมของผู้ป่วยยืนยันนะคะแล้วก็หายป่วยเนี่ยก็จะสอดรับกันนะคะแต่สิ่งที่คุณผู้ชมต้องโฟกัสไปที่ตัวเลขของผู้เสียชีวิตสะสมนะคะถ้าสมมุติตอนนี้คิดเป็น ศูนย์จุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะเมื่อวานนี้ แปดสิบสี่ ราย รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลค่ะ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันหกสิบแปด ราย อาการหนักเมื่อวานนี้ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ด รายแล้วก็ใส่เครื่องช่วยหายใจ แปดร้อยยี่สิบสี่ รายค่ะพี่ถนอม
ครับไปดูเส้นกราฟสามช่องนะครับทั้งผู้ติดเชื้อก็ลดลงนะครับผู้ป่วยปอดอักเสบใส่ท่อช่วยหายใจก็ลดลงผู้เสียชีวิตก็ เริ่มจะลดลงมาแล้วเหมือนกันนะครับดูจากภาพนี้นะสัญญาณดีขึ้นมากนะครับอันนี้ก็ทำให้
ใช่ค่ะ อืม
ความหวังเรื่องเศรษฐกิจชีวิตปากท้องก็น่าจะดีขึ้นตามไปด้วย เมื่อวานนี้แปดสิบสี่รายนะครับเป็นชายสี่สิบหกเป็นหญิงสามสิบแปดเป็นคนไทยแปดสิบสามฝรั่งเศสหนึ่งรายอายุเฉลี่ยเจ็ดสิบหกปีนะครับที่เสียชีวิตน้อยสุดอายุสองปีมากสุดเก้าสิบแปดปี เสียชีวิตเร็วสุดรักษาอยู่หกวันนานสุดสามสิบสองวันนะครับพบติดเชื้อวันที่เสียชีวิตเสียชีวิตตรวจและพบเชื้อแปดราย เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับอายุหกสิบปีขึ้นไปกับมีโรคประจำตัว
อืม
นะครับนี่ก็คือสถานการณ์ที่เราก็ แต่ว่าอย่างที่นายกบอกนะ
อืม
ว่าสถานการณ์แนวโน้มนี่ดี แต่ว่าอย่านิ่งนอนใจอย่าวางใจหน้ากากอย่าตก
ค่ะ
นะครับยังต้องดูแลกันอย่างเข้มงวดใช้ความเป็นปกติใหม่นี่แหละครับว่าหนึ่งเราจะต้องมีระยะห่างเราจะต้องมีการล้างมือเราจะต้องสวมใส่หน้ากากทำสิ่งเหล่านี้ สามสี่ อย่างตรงนี้เอาไว้แล้วก็อย่าอย่าเข้าไปอยู่ในที่แออัดผู้คนรวมตัวกันเยอะๆผมว่าเรารอดปลอดภัย
อืม ใช่ค่ะ